สวัสดีครับนี่คือรายการแบบมาบ่น ในคลิปนี้เรามาบ่นกับการต่อเติมปรับปรุงบ้าน 2 ชั้นอายุ 80 ปี ให้กลายเป็นบ้านสไตล์ลอฟท์เน้นโชว์ความดิบของวัสดุอย่างแท้จริง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่กำลังดำเนินการจะรีโนเวทบ้านของตัวเอง และในคลิปนี้ผมมีวิธีการเลือกผู้รับเหมา ให้เหมาะสมกับงานของท่านด้วยนะครับ แบบบ้านหลังนี้ได้รับการออกแบบโดย messina rivas ในประเทศบราซิล จริงๆแล้วระบบการก่อสร้างในประเทศบราซิลนั้นมีความคล้ายคลึงกับประเทศเราเป็นอย่างมาก เนื่องมาจากว่าสถานที่ตั้งของประเทศบราซิลนั้น อยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตรเดียวกับเรา พื้นที่ของบ้านประมาณ 340 ตารางเมตร เป็นบ้านโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 หลัง เชื่อมกันโดยทางเดินลอยฟ้าโครงสร้างเหล็ก ที่มาของบ้านหลังนี้เดิมเป็นบ้านเก่าแก่ที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 1940 อายุของบ้านก็ประมาณ 80 ปีแล้ว โดยต้องมาปรับปรุงทั้งในเรื่องของสถาปัตยกรรม และในส่วนของงานโครงสร้างที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แต่กระนั้นก็ยังมีการนำเอาวัสดุโครงสร้างเดิมกลับมาใช้ให้มากที่สุด เพื่อรองรับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน และเพื่อที่จะประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างด้วย การจะปรับปรุงบ้านทั้งหลังให้สำเร็จและออกมาอย่างลงตัวนั้น แน่นอนว่าการออกแบบและการวางแผนเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก ที่ขาดไม่ได้เลย คือเรื่องของวิศวกรรมโครงสร้าง เนื่องจากอายุของโครงสร้างเดิมที่ก่อสร้างมานานแล้ว การเพิ่มน้ำหนักจุดใดจุดหนึ่ง ยิ่งต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้เกิดการแตกร้าวในอนาคตได้ ยิ่งจะต้องโชว์ผิวเปลือยแล้ว สิ่งนี้ยิ่งขาดไม่ได้อย่างแน่นอน ความยากในการทำงานผิวเปลือยคือความสามารถของช่าง รวมถึงราคาด้วย เพราะโครงสร้างที่เก็บงานฉาบจะทำงานได้ง่ายกว่า อุปกรณ์น้อยกว่า และใช้ skill ของช่างน้อยกว่า หากมีการทำผิดพลาดไป เช่น ล้มดิ่ง ไม่ได้ระดับ ก็ต้องมาดำเนินการทุบรื้อเพื่อทำใหม่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการก่อสร้างบ้านแบบสไตล์ลอฟท์จึงมีราคาแพงกว่าการก่อสร้างบ้านแบบปกติด้วยซ้ำไป การออกแบบเน้นการตกแต่งโดยใช้งานผนังเข้ามาเป็นเฟอร์นิเจอร์ไปด้วยทำให้วัสดุกลายเป็นวัสดุเดียวกัน ไม่ต้องไปจัดทำ built-in อีก อาจจะดูกลมกลืนกันก็จริงแต่ปัญหาที่ตามมาแน่นอนคือการเปลี่ยนฟังก์ชันในอนาคต ที่ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก หากจะเปลี่ยนทั้งที อาจจะต้องมีการทุบรื้ออย่างแน่นอน การออกแบบจึงถือว่าเป็นปัจจัยความสำคัญอย่างมากในการเริ่มต้น หากจบตั้งแต่การทำแบบในกระดาษแล้ว และก่อสร้างจริงเป็นไปตามนั้น ก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาในแบบนี้ได้พอสมควร การลอกเอาปูนฉาบเดิมออกให้เหลือแต่อิฐเก่าด้านในนั้น ด้วยความที่เป็นเทคนิคการก่อสร้างในแบบเก่าทำให้บรรยากาศของบ้านอาจจะดูเก่ามีมนต์ขลังไปด้วย จนพิจารณาดูอีกทีแล้ว เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่สไตล์ลอฟท์แต่จริงๆแล้วเป็นสไตล์ย้อนยุคซะมากกว่า นั่นก็เพราะว่าเป็นการนำเอาวัสดุเก่ามาใช้อย่างคุ้มค่านั่นเองทำให้บ้านมีมนต์เสน่ห์เข้ามาเพิ่ม แบบมาบ่นต้องสะกิดก่อนนะครับ การก่อสร้างต่อเติมบ้านเก่าอายุขนาด 80 ปีนี้จะต้องพึงระวัง โดยมีส่วนประกอบดังนี้นะครับ 1. การออกแบบและปรับปรุงบ้านอายุขนาดนี้ต้องใช้บริการทีมงานที่มีความรู้ มีความสามารถสูง และต้องเป็นทีมที่ประกอบไปด้วยวิศวกรและสถาปนิกด้วยนะครับ เพราะวิศวกรจะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของระบบโครงสร้างของอาคารเดิม ให้สามารถเชื่อมกับโครงสร้างใหม่ได้อย่างถูกต้อง สถาปนิกเข้ามาดูแลในเรื่องของการออกแบบพื้นที่การใช้งานต่างๆ ให้เหมาะสมกับการใช้งานจริง เพราะจะยากมากหากจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลัง ข้อ 2 ให้แบบก่อสร้างจบก่อนดำเนินการ เลือกใช้ทีมสถาปนิกที่สามารถทำให้เจ้าของบ้านเห็นภาพของบ้านก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้าง บ่อยครั้งที่เจ้าของบ้านเข้าใจไปอีกทาง และสถาปนิกเข้าใจไปอีกทาง กว่าจะรู้ว่าความต้องการไม่ตรงกันก็ต่อเมื่อสร้างเสร็จไปแล้ว หรืออยู่ระหว่างการดำเนินก่อสร้าง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว การเลือกทีมสถาปนิกจึงสำคัญ รวมถึงเจ้าของบ้านเองก็ต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบอย่างจริงจัง เพื่อลดปัญหาการแก้แบบในระหว่างก่อสร้าง ข้อที่ 3 เลือกใช้ทีมงานก่อสร้างที่มีคุณภาพ โดยผู้รับเหมาอาจจะมาจากสายสถาปนิก หรือมีประสบการณ์มาโดยตรงก็ได้ เพราะส่วนใหญ่สถาปนิกจะมีความเข้าใจถึงความต้องการของผู้ออกแบบ เช่น เสาโครงสร้าง หากเป็นช่างทั่วไปหรือสายวิศวกร ก็จะให้ความสำคัญแค่เรื่องของขนาดดิ่ง แต่อาจจะละเลยความละเอียดในส่วนของรอยต่อของแบบ หรือว่าเหลี่ยมเสาก็ตาม ข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย งานต่อเติมบ้านแบบนี้อย่าคิดว่าจะได้ในราคาถูก เพราะหากเราเอาราคารวมทั้งหมดมาพิจารณาหาผู้รับเหมา และสนใจแค่ในเรื่องของราคาถูกเท่านั้น งานที่ออกมาอาจจะไม่ได้ดั่งใจ อย่างไรเสียให้พิจารณารายละเอียดของประสบการณ์ ผลงานของผู้รับเหมาที่ผ่านมา ทีมงานก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนราคาเป็นเรื่องสุดท้าย แล้วท่านก็จะได้บ้านเก่าที่นำมารีโนเวทใหม่ ได้อย่างใจที่ท่านปรารถนา เป็นไงกันบ้างครับกับแนวทางในการเลือกผู้รับเหมา คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านพอสมควรนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลและภาพประกอบจาก www.archidairy.com ข้อมูลและภาพเพิ่มเติมผมได้แนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้และอยากเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดแบบมาบ่นในตอนต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ